รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ ClubHealth รายการดีๆ ที่จะนำเคล็ดลับความรู้เรื่องสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
และสำหรับวันนี้เราก็มีความรู้ดีๆที่เข้ากับเทรนด์การดูแลสุขภาพในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ มาฝากกันค่ะ
คืออะไรครับ
ก็นี่ไงก็คือการรักษาอาการเจ็บป่วยด้วยสมุนไพรไทยนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปุ๊ก สมุนไพรเนี่ยนะครับ
ใช่
มัน สี่จุดศูนย์ ตรงไหนอะครับ เนี่ยฟังดูเหมือนย้อนยุคไปไกลมากเลยนะครับ
โห อืม นี่ไปอยู่ตรงซอกหลืบไหนของประเทศไทยมาเนี่ย ช่างไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
อ้าว
ตอนนี้สมุนไพรไทยเนี่ยเขาก้าวไกลโกอินเตอร์ไปต่างประเทศแล้วรู้หรือเปล่า
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ ส่วนแพทย์แผนไทยเนี่ยก็ไม่ใช่วัยแบบคุณลุงคุณลุงแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าหล่อใสๆแบบวัยรุ่นชอบแบบโอป้าโอป้าจ้า
จริงเหรอครับพี่ปุ๊กไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ย
อืม อ่ะ ไอ้ที่ไม่เชื่อเนี่ย สมุนไพรไทยหรือว่าหมอแพทย์แผนไทยกันแน่
ก็ทั้งสองอย่างนั่นแหละครับ
แน่ใจ
แน่ใจ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปดู
โอเค งั้นไปเลย
ไป ตามมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอแนะนำคุณหมอโอ๊ตสุเมธีนามเกิด แพทย์แผนไทยสุดหล่อค่ะ อยู่ที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ
ครับคุณหมอโอ๊ตครับ แล้วอย่างช่วงเนี้ยฝนตกบ่อย แล้วคิมตากฝนเรารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้แบบเนี้ยครับ ควรใช้ยาสมุนไพรตัวไหนดีอะครับ
สำหรับถ้าคุณคิมมีอาการแบบนี้นะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ฟ้าทลายโจรครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ
อ๋อ เป็นยังไงอะครับ
อ่าเป็นอย่างนี้นะครับ เม็ดสีเขียวๆแบบนี้นะครับผม
อ๋อ
สำหรับฟ้าทลายโจรเนี่ยจะมีฤทธิ์เย็นนะครับ เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นแล้วก็ลดขมนะครับ
ครับ
สรรพคุณของมันก็คือแก้อาการหวัดเจ็บคอนะครับผมสำหรับการทานก็
อืม
สองถึงสี่ แคปซูลนะครับ สี่เวลาก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนนะครับ
ครับ แล้วมันมีข้อควรระวังอะไรไหมอะครับ
สำหรับข้อควรระวังก็ให้ระวังในเรื่องของหญิงที่ตั้งครรภ์นะครับผม
อ๋อ อย่างนี้คิมก็ปลอดภัยกินได้
ใช่ครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ากิน
โอเค
สองสาม วันแล้วอาการไม่ดีขึ้นให้แนะนำไปพบแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ
อะไรเนี่ย
คุณหมอคะ คือของพี่เนี่ยค่ะ ช่วงนี้เลยหนักมาก แล้วก็ทานข้าวก็ไม่ค่อยตรงเวลา
อืม
แล้วก็ปวดท้องด้วยอะค่ะ อย่างนี้เราต้องทานสมุนไพรตัวไหนอะค่ะ
อืมสำหรับอาการนี้นะครับผมขอแนะนำนะครับตัวนี้นะครับผมยาขมิ้นชันนะครับผมตื
อืม อ
ั
ม
วนี้เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมข้างในก็จะเป็นนี่
อืม ค่ะ
แต่ข้างในจะเป็นผงขมิ้นชันนะครับ เป็นสีเหลืองใช่ซึ่งสมุนสมุนไพรตัวนี้จะมีฤทธิ์ในเรื่องของการช่วยในเรื่องของแก้อาการจุกเสียดแน่นเฟ้อกระเพาะอาหารครับผมสำหรับวิธีการทานก็
สีเป็นสีแบบนี้ อืมอืมใช่
สองถึงสี่ แคปซูล หลังอาหารสี่เวลา
สองถึงสี่
เช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนครับ
ค่ะค่ะ แล้วไอ้อย่างเงี้ยคือแบบมันมีข้อควรระวังอะไรไหมอะคะหรือว่าทานได้ทุกคนเลย
อืมสำหรับข้อควรระวังก็ไม่ให้ใช้ในผู้ป่วยที่เกี่ยวกับนิ่วในถุงน้ำดีครับผม
เฉพาะอันนี้อย่างเดียวเฉพาะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าทานแล้วอาการไม่ดีขึ้น ก็ให้แนะนำไปพบแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ
อืม
เพราะว่าอาจจะเกิดอาการแทรกซ้อนจากการอื่น
อืมอืม
มาได้ครับผม
เชื่อแล้วนะครับว่าสมุนไพรไทยของเราเนี่ยเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ แต่ก็อยากให้คุณหมอโอ๊ตเนี่ยนะครับช่วยยืนยันเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่วัยรุ่นเนี่ยนะครับได้ใช้สมุนไพรไทยในการดูแลสุขภาพให้มากขึ้นหน่อยครับ
ครับสำหรับยาสมุนไพรไทยของเราเนี่ยมีสรรพคุณในการบำบัดรักษาอาการต่างๆได้อย่างปลอดภัยนะครับ แถมยังมีกรรมวิธีการผลิตที่ได้มาตรฐานปลอดภัยไม่แพ้แผนปัจจุบันเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเจ็บป่วยคาใดให้ใช้ยาไทยก่อนไปพบแพทย์นะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะสมุนไพรไทยของเราชนะเลิศแต่ว่าตอนนี้เราสามคนก็ต้องขอลาไปก่อน
แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพจากพวกเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค
ะ
ับ
รับ ขอนี้ได้ไหม
ขออันนี้ขอได้ไหมคะ